ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ สำบายดี FC ของสาวหล้าน้อยทุกคน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย โดยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะ สาวหล้าน้อยสิพาทุกคนเดินทางมาหาสาวโสดหน้าใหม่ทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้เป็นสาวโสดขึ้นใหม่เนาะทุกคนเนาะ โดยเพิ่นก็เปิดใจเป็นครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ได้แจ้งมาว่ามาเปิดใจให้แน่ ทางอยากมีผู้บ่าวว่าซั่นซะทุกคนเนาะ อยากมีคนโอ้คนลมเนาะ คือทางน้องเพิ่นนี่นอนแต่ไร่แต่นาทุกคนเลย บ่ค่อยเข้าสังคมปานใดเนาะทุกคนเนาะ โดยชื่อสຽงเรียงนามของเพิ่นเนาะ สาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้คักหรอกทุกคนเลย รู้มาคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเนาะ โดยมีแต่ว่าสาวหล้าน้อยนี่สิเข้าไปโอ้ไปลม เข้าไปสอบถามที่มาที่ไปของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ปัจจุบันนี้เพิ่นมีชื่อสຽงจั่งใด หรือว่าเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นก็ขอฝาก FC ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อ เพื่อให้สาวหล้าน้อยได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย คันว่ามีโฆษณาเนาะ ก็เบิ่งให้สาวหล้าน้อยนี่เด้อทุกคนเด้อ เพราะว่ารายได้ของสาวหล้าน้อยนี่จากการเบิ่งโฆษณาเนาะ ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา บ่ซักซ้าเนาะ เฮาไปหาทางสาวโสดเฮาเลยทุกคนเลย
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ໂດຍ ສະບາຍດີທາງສາວໂສດເຮົາເນາະ. ໂດຍ ຂໍອະນຸຍາດຖາມຊື່ ມີຊື່ວ່າແນວໃດເນາະ?
ม่อม.
ຊື່ม่อมບໍ?
ໂດຍ.
ອໍ ອາຍຸຈັກປີເລີຍ?
ເທົ່າໃດກໍ?
8.
ອາຍຸ
ອາຍຸ
18 ປີ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຊື່ສາວມ່ອມ.
ໂດຍ.
ອາຍຸ 18 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດຄືວ່າຄ່ອຍແທ້?
ອາຍບໍ່?
ໂດຍ.
ຄັ້ງແລກບໍ່ນີ້?
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ເຄີຍອອກກ້ອງຈັກເທື່ອບໍ່?
ໂດຍ ທຸກຄົນເລີຍ ກໍບໍ່ໃຫ້ວ່າກັນເນາະ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດວ່າຊັ້ນຊະ <laughs> ກໍອາດຊິເຂີນກ້ອງແດ່ເນາະ.
ເປັນຈັ່ງໃດມື້ນີ້ອອກມາເປີດໃຈບໍ່?
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວບໍ່?
ໂດຍ.
ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວທາງໃດ?
ທາງໃດກໍເອົາ.
ທາງໃດກໍເອົາບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້
ທຸກຄົນ
ຢາກໄດ້ຜູ້ບ່າວແບບໃດ? ຜູ້ບ່າວໜຸ່ມຫຼືວ່າຜູ້ບ່າວເຖົ້າ?
ຜູ້ບ່າວເຖົ້າກໍເອົາ.
ໂອ້ ໜຸ່ມກໍເອົາ ເຖົ້າກໍເອົາບໍ່?
ເຖົ້າ
ໂດຍ.
ທຸກຄົນເດ້
ສະບາຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ແລ້ວຄົນເຮົາເນາະ ຜູ້ຍິງທຸກຄົນຕ້ອງມີສະເປັກເປັນຂອງຕົວເອງວ່າຊັ້ນຊະ. ຢາກໄດ້ສະເປັກແບບວ່າແບບໃດ? ໜຸ່ມໆນີ້ມີສະເປັກບໍ່?
ມີ.
ແບບໃດເນາະ?
ຢາກໄດ້ຄົນແບບໃດ? ແບບວ່າຫຼໍ່ ສູງ ຂາວບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ໂດຍ.
ບໍ່ທຳມະດາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ອັນ ແລ້ວອັນເລື່ອງອັນນິໄສຂອງເພິ່ນເດ້ ບຸກຄະລິກຂອງເພິ່ນ?
ບໍ່.
ກໍຄືນິໄສຂອງເພິ່ນແນວໃດກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ເອີ เออๆโดยทุกคนเลย แต่ว่าเรื่องหนุ่มๆก็อยากอันได้เป็นพิเศษแหน่สักหน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> โดยแล้วปัจจุบันนี้ก็คือบ่มีผู้บ่าวมาลมเลยบ่
โดย
เออ
ที่ผ่านมาก็บ่เคยลมบ่
โดย
อืมโดยเป็นแนวใดคือว่าบ่เคยลมเนาะมีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
อืมๆ
บ่มี
อืม
บ่มีบ่
โดย
อ้าวเฮ็ดจั่งใดเนาะผู้บ่าวจั่งติดต่อได้บัดนี้
โดย
อืม
อาๆๆจั่งพ้อจั่งว่าบ่มีผู้บ่าวมาลมเนาะ
เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้
โดย
แล้วผู้บ่าวในบ้านนี่เด้บ่รู้เลยบ่ว่าเจ้ายังโสดอยู่
บ่รู้
อืมจั่งใดอันนอนอยู่ไร่อยู่นาหรือว่า
ไปไสแต่ละมื้อ
นอนไร่นอนนา
ออกไร่ออกนาพู้นบ่
โอ
โดย
้
เฮ็ดหยังอยู่ไร่อยู่นาน่ะ
โดย
เทื่อเฮ็ดเวียก เทื่อเสียหญ้า
อืมเสียเวียกเสียหญ้าอันปลูกหมากโมบ่หรือเฮ็ดใด
อืม
บ่ ปลูกผัก
ปลูกผักบ่
โดย
เอออือๆๆ
จะปลูกเองบ่
โดย
อืมอือๆ
ทุกคนเลยดุหมั่นขยัน
ปลูกก็ได้ปลูกขายบ่หรือว่าปลูกกิน
ปลูกกิน
ปลูกกินบ่
โดย
คันได้หลายก็สิขายอยู่บ่
โดย
อืมอือๆ
<laughs> โดยเออๆๆก็คือทางเจ้านี่เคยสร้างครอบครัวมาก่อนอยู่บ่
บ่เคย
อื
บ่เคยบ่คือว่าผู้บ่าวยังบ่เคยลมเนาะ
ม โด
อืม
ยก็มีแต่ว่าอยู่ไร่อยู่นานำพ่อนำแม่
โดย
อืมๆๆเป็นด
มีพี่น้องจักคนในเรือนน่ะ อ้ายน้องเจ้าน่ะ
มีห้าคน
มีห้าคนบ่เจ้าเป็นคนลูกที่เท่าใด
อืม
กับลูกหล้า
ลูกสาวหล้าบ่
ลูกสาวดา
โดย
อ๋อ
เออ ก็คือทั้งเบิดนะมีพี่น้องหกคนเนาะเจ้าเป็นคนที่หกว่าซั่นซะ
โดย โดย
เออๆๆทุกคนเลย เป็นผู้สาวขึ้นใหม่เนาะ
อ้ายน้องน่ะมีครอบครัวหมดแล้วบ่
อืม
ยังแต่เจ้าผู้เดียวบ่ยังบ่ทันมี
โดย
อยากมีบ่เจ้าก็
มี
อา <laughs>
<laughs> โดย
ถ้าเพิ่นอยากมีเจ้าอยากได้แบบใดไปอยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าอยู่นำพ่อนำแม่เจ้าคือเก่า
นำพ่อแม่คือเก่า
อยู่นำพ่อแม่บ่
โดย
อา
แต่ว่าเพิ่นรักเพิ่นแพงก็ให้มาสู่ขอเจ้าอยู่เรือนเนาะ
โดย
ก็คือมาอยู่พี้
โดย
โดย
อืมอือๆๆ
<laughs> โดยทางเจ้านี่ขออนุญาตถามเนาะ เรียนฮอดห้องปใด
เรียนบวกหนึ่ง
เรียนป.1บ่
ปหนึ่งโอ้
โดย
แล้วอ่านเป็นอยู่บ่นี่
บ่
บ่เป็นบ่
โดย
อืมๆๆโดย
เป็นใดคือว่าออกเรียนแต่ป.1บ่
มันบ่เรียน มันบ่ตรง
บ่
คือแนวใด แบบว่าฐานะครอบครัวเจ้าทุกข์ยากบ่หรือว่าอยู่
โดย
เออเออ
พ่อแม่บ่มีเงินส่ง
โดย
ก็เลยออกเรียน
โดย
ๆโดยแต่ว่าเรียนฮอดอันห้องปหนึ่งเนาะยังบ่ทันขึ้นห้องปสองจ้ำทุกคนเลย
โดย
ก็ยังบ่ทันว่าอ่านได้เขียนออกเนาะ
โดย
อืมๆๆทุกคนเลยคนเราเนาะเกิดมาก็บ่คือกันทุกคนเลย
แล้วเคยไปเฮ็ดงานทางใดอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยบ่ตั้งแต่น้อยใหญ่บ่เคยจักเทื่อบ่
อืม
โดย
เคยคิดอยากลงบ่ไทย
โดย
ลง
อยากลงเฮ็ดไทยอยู่บ่
อยากลงอยู่เนาะ
โดย
อยากเฮ็ดงานหยังลงไปนี่
<laughs>
ເຮັດງານບ້ານ.
เฮ็ดงานบ้านบ่
เออ
ໂດຍ
ๆๆ
มักงานบ้านบ่เดี๋ยวนี้
ໂດຍ
<laughs>
อืม
โดยเบิ่ง
แล้วอ้ายน้องน่ะมีบ่คนเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะพี่น้อง
มีแต่ล้อม มีแต่ล้อมผู้เดียว
ผู้เป็นอ้ายเจ้าบ่
อา
ໂດຍ
อ๋ออ้ายเจ้าเฮ็ดงานอยู่ไทยผู้เดียว
ໂດຍ
อื
โดย
มๆๆ
อาๆๆ
เจ้าอยากลงไทยนี่เจ้ามีแล้วบ่บัตร
ບໍ່ມີ
บ่มีบ่
ໂດຍ
อืมอือๆ
ถ้าอยากลงไทยต้องเฮ็ดบัตรก่อนเด้อจั่งลงเด้อ
ໂດຍ
<chuckles> ทางแม่สิให้ลงอยู่บ่เนาะ
มี เออว่าแต่แม่ให้ลงอยู่บ่
ແມ່ດົງກໍມີບັດ
เอ
มีบัตรให้ลงบ่
ໂດຍ
อ
มีบ่เงินเฮ็ดบัตรกะ
ບໍ່ມີ
บ่มีบ่
ໂດ ຍ
โดยๆ
ถ้ามีเงินเฮ็ดบัตรนี่สิเฮ็ดบัตรแล้วสิลงไปบ่
ໂດຍ
เออทุกคนนะ
อืมๆๆ
อาๆๆ
ถ้าว่าเถ้าแก่อยากเฮ็ดบัตรให้เจ้าก่อนแล้วเจ้าลงไปเฮ็ดหนี้เฮ็ดงานใช้หนี้เพิ่นสิเอาอยู่บ่
ໂດຍ
คือได้เนาะ
ໂດຍ
แบบว่าให้เถ้าแก่เอาเงินให้ก่อนสมมุติ
โดย
ໂດຍ
ว่าเพิ่นสนใจอยากได้เจ้าไปเฮ็ดงาน
อืมอือๆ ก็คือได้เนาะ
ໂດຍ
อา
มีแต่ว่าเฮ็ดแล้วลงเจ้าลงไปแล้วก็เฮ็ดงานใช้หนี้เพิ่น
โดยๆ
อืม
ขออนุญาตถามเนาะ ทางน้องนี่นะ พร้อมสร้างครอบครัวอายุจักปี อายุ20ปีบ่ หรือว่า21จั่งสิพร้อมแบบว่ามีครอบครัวเป็นของตัวเองหั้นนะ
ໂດຍ
ประมาณ20บ่ หรือว่า
ໂດຍ
อ๋อ อือๆ โดย
อืม
โดยอา
ก็คือ ประมาณอายุ21ปีเนาะจั่งสิพร้อมสร้างครอบครัว
ໂດຍ
โดยโดย
อืม รู้บ่ว่าค่าดองตัวเองนี่เท่าใด
ບໍ່ຮູ້
บ่รู้บ่
ໂດຍ
พ่อแม่ยังบ่ได้บอกจักเทื่อบ่
ໂດຍ
ขึ้นอยู่กับทางพ่อทางแม่เนาะ
อืม
ໂດຍ
แล้วทางพ่อทางแม่เพิ่นอยากได้ลูกเขยอยู่บ่
ว่าเพิ่นสิเอิ้นเท่าใด
ໄດ້
อยากได้บ่เพิ่นเว้าแล้วบ่
<laughs>
ໂດຍ
อื
โดยโดย
มอือ
ก็คือทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่คือสิอยากได้แหละเนาะ จั่งว่าออกมาเปิดใจเนาะ
ໂດຍ
เออ โดย ๆ ออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะ
ໂດຍ
เพิ่นก็ยัง เว้าบ่ค่อยเก่งทุกคนเลย
อายบ่
ໂດຍ
สมมุติว่ามีผู้บ่าวมาลมนี่สิลมได้อยู่บ่
<chuckles>
ໄດ້
ลมได้บ่บ่อายเพิ่นบ่
<chuckles>
ບໍ່
อืม
โดย
ยิ้มตลอดเนาะ
<chuckles>
ໂດຍ
ก็ลองคุยกันเบิ่งก่อนเนาะ
<chuckles>
ໂດຍ
ทุกคนเลย
อืมแต่ว่าน้องเพิ่นก็ยิ้มตลอดเนาะ
โดยโดย
เป็นจั่งใด
ตอนนี้ก็ทุกคนเลย มันก็ค่อยค่ำยามแลงลงเนาะ บ่สิรัด
โดย
คันว่าภาพมัน อยากสิมืดๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ
บ่มัว ว่าซั้นเนาะกินข้าวแลงแล้วบ่นี่
ทุกคนเลย
ຍັງ
ยังบ่
ໂດຍ
เฮ็ดหยังกินน่ะมื้อนี้น่ะ
<chuckles>
ແກງຂຽດ
แกงเขียดบ่
โอ
ໂດຍ
้
เอามาแต่ไสเขียดน่ะ
ກ້ານເອົາ
เจ้าบ่ไปก้าน
ໂດຍ
โอ้เจ้าก้านเขียดก็เป็นบ่
โอ้ดุหมั่นเนาะ
ໂດຍ
เออ
ไปกับไผก้านแต่ละมื้อ
ໄປ ກັບແມ່
ๆๆ
อ๋อไปกับแม่แม่พาไปบ่
โดยโดย
ໂດຍ
ได้หลายบ่เขียดน่ะ
ຫຼາຍຢູ່
เจ้าสิแกงเจ้าบ่แกงหรือไผแกง
ແມ່
เจ้าแกงเป็นบ่
ເປັນ
อา
แสดงว่าเฮ็ดกินในเรือนในครัวนี่เป็นหมดบ่
อาๆ
ໂດຍ
อ๋อ
อืม อือ ๆ ๆ
ธรรมดาเนาะ ก็สมพอเพิ่นว่าอยากไปเฮ็ดงานบ้านว่าซั่นซะ
โดยทุกคน
เวียกงานเรือนชานในเรือนนี่เจ้าเฮ็ดเป็นหมดบ่
<laughs>
เป็น
อย่างเช่นล้างถ้วย
โดย
นึ่งข้าว
โดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปัดกวาดเรือนชาน
โดย โดย
เป็นเบิดเลย
เออ
โดย
โอ
เออๆโอ้
สุดยอด้สุดยอด
เนาะ โดยถือว่า
รวมๆแล้วก็เป็นแม่บ้านได้เลยเนาะ
โดย
อืมๆๆๆ
อันเวียกเรือนเวียกชานก็เกือบเพียบพร้อมไปเบิดทุกอย่างเนาะ
โดย
<laughs>
แบบใดแต่ละมื้อนี่มีรถมีรางขี่แล้วบ่
โดย
บ่มี
รถรางก็บ่มี
โดย
ไปแต่ละมื้อนี่ไปจั่งใด
แต่มื้อก็ไปแต่นา
ไปแต่นาย่างไปบ่
โดย
อืมอือๆ
ไกลบ่นาจากเรือน
ไกล
ไกลบ่
โดย
<laughs>
บ่เมื่อยบ่ย่างทุกมื้อนี่
แม่ก็อดเอา
เมื่อยกว่าเอาบ่
โดย
มันบ่มีเนาะ
โดย
โดย
ว่าจั่งใดก็แม่นแหละรถไถเดะซะบ่มีบ่ซะ
รถไถก็อ้ายเลาไปเตาอยู่ทางอ้ายบ่ควรพู้น
อ้ายเอาไป
โดย
อ๋อแต่ว่าบ่ได้อยู่นาทุ่งเดียวกัน
โดย
อ๋อรถไถมีคันเดียวนำบ่ในเรือนน่ะ
อืม
โดย
อืมๆๆแต่ละปีได้เฮ็ดนาบ่แต่ละปี
เฮ็ด
เจ้าก็ดำนาเป็นบ่
โดย
ลกกล้าก็เป็น
เป็น
<laughs>
ดำนาก็เป็นเกี่ยวข้าวก็เป็น
โดย โดย
โดย
เก่งเนาะเจ้าเฮ็ดเป็นหลายอย่างแต่ว่า
ทุกคนเลย <laughs> อืม
จะว่าจั่งใดดีเนาะ เออข้าวแต่ละปีข้าวน้ำซ้ำปลาอยู่เรือนเจ้าแต่ละปีน่ะกุ้มกินอยู่บ่
บ่กุ้ม
บ่กุ้มบ่
โดย
ปีหนึ่งได้ข้าวหลายปานใด
ปีหนึ่งเข้า16 สอบ
16สอบ
โดย
อืมอือๆ
เป็นใดคือว่าน้อยๆนาน้อยบ่หรือว่าแนวใด
บ่มีผู้ดำ
อ๋อง่ายๆคือบ่มีผู้เฮ็ด
เออ
โดย
แต่ละปีเฮ็ดกับไผแต่ละปี
กับแม่
กับแม่สองคนน่ะบ่
โดย
ผู้ใดไถนาให้
กับอ้าย
อ้ายเป็นคนไถนาให้
โดย
แต่ว่าข้าว 16สอบนี่ได้จักมื้อได้จักเดือนกินนี่
เออ
ได้2 เดือน
2เดือนบ่
โดย
อืมอือๆโดย
หมดจากนั้นก็คือหาเงินซื้อบ่หรือว่าแนวใด
โดย
อื
โดยทุกคนเลยถ้าสมมุติว่าเนาะเจ้าเปิดใจมานี้เจ้าก็ต้องออกสื่อเนาะ
ม
โดย
มีหลายๆคนก็อาจสิรู้จักแล้วสมมุติว่าเพิ่นนี่อยากมาดิ้นนำก็มาได้บ่
โดย โดย
อืมก็คือทางเจ้ายินดีต้อนรับเพิ่นเนาะ
โดย
โดยทุกคนเลยอันนี้ก็เผื่อไว้เนาะบ่สิได้เนาะ
โดยโดยโดย
เพราะว่าทางน้องเปิดใจหรือว่าออกช่องยูทูบเนาะก็ต้องมี FC หลายๆคนที่ว่าเพิ่นก็ต้องรู้จักหรือว่าบางคนที่ว่าเพิ่นรักแพงเนาะ เพิ่นก็อยากมาเห็นตัวจริงว่าซั่นจ้ะทางน้องก็ยินดีต้อนรับเพิ่นบ่
โดย
เออ <laughs>
น้องเพิ่นน่ะสบายๆเนาะ
โดย
แบบบ่ค่อยยุ่งยากปานใด
โดย อายุหนุ่มๆประมาณ50ลมได้บ่
ได้
เออเออๆพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดได้บ่
ได้
เจ้าบ่ติเพิ่นบ่
เออ เออๆ
บ่
บ่ติเนาะ
โดย
โดยโดย
ขอแต่ว่าเพิ่นรักเจ้าเพิ่นแพงเจ้า
โดย โดย
เอ็นดูเจ้า
โดย
โดย
ก็คือเปิดใจคุยกันได้เนาะ
<laughs>
โดย
ทุกคนเลย
ก็คือทางสาวโสดคนนี้ก็มาในรูปแบบหนึ่งพี่น้อง
โดย
รูปแบบแบบสบายๆเนาะแบบบ่ยุ่งบ่ยากแบบว่าบ่ตินั่นตินี่ว่าซั่นซะ
แม่นแหละ โดย
ก็จะแตกต่างจากสาวโสดที่ผ่านมา
<laughs> โดยโดย
แต่คนนี้ก็พิเศษอย่างหนึ่งคือเวียกงานการเรือนก็คือรับเป็นเบิดเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โดย
โดย
เฮ็ดหยังงานในบ้านนี่เป็นหมดเลยเนาะ
โดย
แต่ละมื้อผู้ใด
<laughs>
ช่วยเวียกช่วยงานพ่อแม่
มีแต่เอื้อย
มีแต่เอื้อยบ่เจ้าเด้ซะ
โดย เฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกันบ่ก็คือเฮ็ดนำกันกับเอื้อยนี่บ่
อื ม
โดย
โดยโดย
อยู่เรือนทุกมื้อนี่มีไผแหน่ปัจจุบันนี่
มีแต่เอื้อยกับพ่อกับแม่
เอื้อยเจ้า
อืม อือ
พ่อแม่แล้วก็ตัวน้องเองเนาะ
โดย
ๆ โดย โดย
แล้วพ่อแม่เพิ่นไปไสมื้อนี้
พ่อแม่เมือลุ่ม
มีเรือนอยู่ลุ่มพู้นบ่
อืม
โดย
อันนี้เรือนเจ้าเองบ่อยู่นี่นะ
โดย
บ่ เรือนเอื้อย
เรือนเอื้อยบ่
โอ้
โดย
คือมาดิ้นนำเอื้อย
โดย
เออ เออๆโดยทุกคนเลย
แล้วเรือนเจ้านี่เป็นเรือนแบบใดเรือนก่อบ่หรือว่าแนวใด
เรือนไม้
เรือนไม้
โดย
ตั้งแต่คราวโบราณพู้นบ่
อืม
โดย
โดย เจ้าก็อยากได้เรือนใหม่คือคนอื่นอยู่บ่
โดย
เออ เออๆๆก็เลยจั่งว่าอยากลงไปหาเงินอยู่ไทยเนาะ
โดย
เพื่อนำเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชาน
โดย
มีคือคนอื่นเขาว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อืม อือ <laughs> โดยทุกคนเลยทางน้องเพิ่นก็เว้าจาบ่ค่อยเก่ง
อายเนาะ
อ่า
โดย
<laughs> อยากได้บ่ผู้บ่าวกะ
อยากได้
คันอยากได้ผู้บ่าวน่ะบ่ต้องอายเด้อ
<laughs>
โดย
เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นนี่บ่แม่นว่าบ่ต้องอายก็คือก็อายได้แต่ว่าบ่ให้แบบถึงขั้นแบบว่าบ่ปากบ่เว้านำเพิ่น
อือฮึ
โดย
สมมุติว่าเพิ่นมาหาก็
โดย
โดย
ถามไถ่เพิ่นว่าเป็นจั่งใด
โดย
ถ้าสมมุติว่ามีมื้อนั้นเนาะ
อืม
โดย
โดยโดย
แต่ว่าสำหรับกับทีมงานหั้นนี่บ่เป็นหยังถ้าอายก็อายได้บ่เป็นหยัง
โดย
<laughs>
โดย
แต่ว่าน้องนี่
โดยอา
ยิ้มงามเนาะว่าซะ
<laughs>
ยิ้มตลอดว่าซั้นซะ
อา เป็นสาวอารมณ์ดีเนาะ
โดย
เออ
แต่ละมื้อก็ได้ไปดิ้นเที่ยวนำหมู่อยู่บ่
เออๆ
บ่
บ่ได้ไปบ่เป็นจั่งใดคือว่า
โดย
อืม
บ่ได้ไป
ไปไร่ไปแต่นา
ไปไร่แต่นาบ่แต่มื้อน่ะ
เออ มีอยู่บ่หมู่ดิ้นนี่นะ
โดย บ่มี
อ้าวบ่มีเลยนี่
โดย
โอ้ หมู่รุ่นคราวเดียวกันเดะไปทางใด
ไปไทยเบิดแล้ว
ไปไทยมาแล้วบ่
อ๋อไปไทยเบิ
โดย
ยังแต่เจ้าเนาะ
ดแล้วเนาะ
โดย
ก็คือตัวเจ้าเองก็อยากไปไทยอยู่
<laughs>
ไป
แต่ว่ายังบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โดย
โดย โดย
ก็บ่มีหยังหลายเนาะมื้อนี้ก็ได้บ่าวศิลากับสาวหล้ามาก็เห็นน้องเพิ่นอยากเปิดใจเนาะ
โดย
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 อยากมีคนโอ้คนลม
โดย
หรือว่าว่าง่ายๆก็ความพร้อมพร้อมคุยแต่ว่าพร้อมแต่งก็คือเวลาอายุ20ปลายปีพู้นเนาะถึงสิพร้อม
โดย โดย
อืมๆโดย
แต่ว่าก็คือ ในระหว่างนี้ถ้าเข้ามาแล้วก็คุยดูใจกันไปก่อนเนาะ
โดย
<laughs> โดย ถือว่าศึกษาเบิ่งใจกันเนาะ
โดย
จัก
โดย
ปีสองปีสิได้รู้นิสัยใจคอกัน
เพราะว่า ตอนนี้น้องก็เท่าใดก็18บ่
โดย โดย
18 19 20 21ก็ประมาณ2-3ปีเนาะ
โดย
โดย
ก็ดีนั่นแหละเพราะว่าการศึกษาใจนี่เป็นสิ่งที่ดีเราสิได้รู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน
โดยโดย โดย
โดย
อืม อือๆๆ
โอเคเนาะ
โอเค
โดย
ว่าสิละกับสาวละน้อยก็ขอจบคลิปไว้ก่อนมื้อนี้
เนาะมื้อนี้ ทุกคนเลย
โดย
แม่น ตอนนี้ก็ภาพเนาะ
ก็มีแต่ว่า
มุมแล้ว
แม่น
แบบว่ามืดแล้วทุกคนเลย
แดด <laughs> แม่นแดดเนาะมันค่ำลงแล้วเพราะว่าเวลานี้ก็ 5-6โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไว้ก่อน
โดย
เดี๋ยวมีเรื่องราวหยังต่างๆจะมาอัปเดตน้องใหม่ว่าเป็นจั่งใดเนาะหลังจาก
โดย
ที่ออกมาเปิดใจแล้วจะมีคนโอ้คนลมบ่หรือว่ามีคนสนใจจะว่าจั่ง
โดย
โดย
ใดเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ใหม่
โดย
โอเคมื้อนี้ว่าสิสาวน้อยแล้วก็ทางน้องชื่อจั่งใดก็ลืมเลย
ม่อม
น้องม่อมก็สิขอโตจบคลิปไว้ก่อนพี่น้องไว้เจอกันใน
โดย
โดย
คลิปหน้าเด้อโดยสบายด
โดย
สบายดี
ี